ครับ สำหรับทีมสุดท้ายนะครับ ที่จะนำเสนอแผนธุรกิจในวันนี้นะครับ คือทีม Try It On นะครับ ทีม Try It On จะมีเวลาทั้งหมด 10 นาทีสำหรับการนำเสนอแผนธุรกิจนะครับ และอีก 15 นาทีในการตอบคำถามจากท่านคณะกรรมการครับ โดยเราจะรักษาเวลาตามกติกาอย่างเคร่งครัดนะครับ ผู้คุมเวลาของเราจะให้สัญญาณเมื่อเหลือเวลาอีก 3 นาที และอีก 1 นาทีก่อนหมดเวลาครับ เมื่อพร้อมแล้วก็สามารถเริ่มการนำเสนอได้เลยครับ
ผู้เข้าแข่งขันครับอาจจะรบกวนเปิดไมค์ด้วยนะครับรบกวนเปิดไมค์ด้วยนะครับ
โทษค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ทุกท่านเป็นหนึ่งในคนที่มีปัญหาเหล่านี้จากการช้อปปิ้งเสื้อผ้าออนไลน์กันบ้างหรือเปล่าคะ ไม่ว่าจะเป็นการได้รับเสื้อผ้าที่สวมใส่ได้ไม่พอดี ผ้าไม่ตรงปก หรือใส่แล้วไม่สวยเหมือนนางแบบค่ะ วิจัยนะคะ พฤติกรรมนักช็อปออนไลน์ก็พบว่าลูกค้าไม่ได้รับในสิ่งที่พวกเขาคาดหวังมีมากถึง 55% เลยค่ะ ทางเรานะคะ จึงได้ลงไปสำรวจสอบถามแล้วก็สัมภาษณ์เพื่อค้นหาและทดสอบปัญหา ทำให้เราได้พบปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งสองฝั่งค่ะ ทั้งในฝั่งของผู้ขายแล้วก็ตัวผู้ซื้อค่ะ โดยเราได้แบ่ง persona ออกเป็น2กลุ่มอย่างชัดเจนก็คือทางฝั่งร้านค้าแล้วก็ฝั่งนักช็อปค่ะ เริ่มจากทางฝั่งร้านค้าก่อนนะคะ เราก็จะมุ่งเน้นไปที่แบรนด์ดังใน IG Facebook ที่เป็นคนไทยดีไซน์เอง มีผู้ติดตามหรือว่าฐานลูกค้าที่แน่นอยู่แล้วค่ะ คือมีผู้ติดตามตั้งแต่ 30,000 คนขึ้นไป มีอัตราการเติบโตอยู่ที่ 3% ต่อปี แล้วก็มีรายได้ต่อเดือนอยู่ที่ 100,000 บาทค่ะ ส่วนกลุ่มลูกค้านักช็อปของเรานะคะ ก็จะเป็นกลุ่มคนที่มีความเป็น fashionista ชอบแต่งตัว ชอบเข้าสังคม แล้วก็ชอบการเดินทางท่องเที่ยว รายได้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 20,000 บาทขึ้นไป ช่วงอายุอยู่ที่ 21-30 ปีค่ะ หลังจากที่เราได้ไปเก็บข้อมูลจากทั้งสองฝั่งนะคะ ก็ได้ข้อสรุปปัญหาเป็นดังนี้ค่ะ คือทางฝั่งผู้ขายค่ะ เราพบว่าทางร้านจะต้องเสียเวลาในการลงรายละเอียดข้อมูลของเสื้อผ้าทีละตัว ส่วนในเรื่องของแบบเสื้อผ้าทางร้านก็ไม่รู้ว่าสิ่งไหนที่ลูกค้าต้องการจริงๆ เช่นแบบไหนที่ลูกค้าชอบเป็นพิเศษ หรือว่าลูกค้ากำลังมองหาอะไรอยู่ ลักษณะของลูกค้าเป็นแบบไหน และสุดท้ายก็คือมีปัญหาในการรับเปลี่ยนคืน ที่ทำให้เสียเวลาแล้วก็เกิดค่าใช้จ่ายโดยไม่จำเป็นค่ะ ส่วนทางด้านผู้ซื้อนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็จะเป็นในเรื่องของไซส์ที่ขนาดไม่พอดีกับรูปร่าง ในเรื่องของแบบเสื้อผ้าก็ลังเลไม่แน่ใจว่าแบบไหนเหมาะกับเราจริงๆ และปัญหาสุดท้ายก็คือการซื้อเสื้อผ้าออนไลน์อะค่ะทำให้ไม่สามารถมองเห็นลุคของตัวเองได้ก่อน ไม่รู้ว่าถ้าใส่จริงออกมาจะเป็นแบบไหนค่ะ วันนี้ทางทีมเรานะคะ จึงขอนำเสนอ Try It On แพลตฟอร์มที่จะมาช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ให้หมดไปค่ะ โดยทางเราค่ะได้ทำเป็นตัว Try It On Application ที่จะเป็นตัวกลางระหว่างผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขาย โดยลูกค้าที่จะมาใช้แพลตฟอร์มของเรานะคะ ก็จะสามารถมองเห็นลุคของตัวเองว่าเป็นแบบไหน ด้วยห้องลองออนไลน์แบบ 3D ทำให้ลูกค้าค่ะสามารถทราบถึงไซส์ที่แท้จริงได้เลย แล้วเราก็จะมี Personal Stylist System ที่จะมาช่วยแนะนำการแต่งตัวให้กับลูกค้าแต่ละรายโดยเฉพาะด้วยค่ะทำให้ลูกค้ามั่นใจได้ค่ะ ว่าจะได้รับไซส์ที่ใช่ในสไตล์ที่เป็นคุณโดยเฉพาะค่ะ ส่วนในฝั่งผู้ขายนะคะ ที่มาขายในแพลตฟอร์มเราค่ะ ก็แน่นอนว่าสามารถเพิ่มความพึงพอใจของลูกค้า ได้ยอดขายที่เพิ่มขึ้น โดยที่สำคัญนะคะ จะช่วยประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายในเรื่องของการรับเปลี่ยนคืนสินค้าด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะมาดูรายละเอียดของ Product กันนะคะ ว่าจะช่วยจัดการร้านค้าแล้วก็ลูกค้าให้ได้รับความสะดวกได้ยังไงกันบ้างค่ะ ง่ายๆค่ะ ด้วย 3 ขั้นตอนหลัก แรกนะคะก็คือ Make Your Model ค่ะ เพื่อให้เราได้รับทราบรูปร่างที่แท้จริงของคุณ และสิ่งที่คุณให้ความสนใจเป็นพิเศษค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ Personal Stylist ที่จะช่วยค้นหาเสื้อผ้าที่ตรงใจและเหมาะกับรูปร่างของคุณมากที่สุด ด้วยเทคโนโลยี AI และขั้นตอนสุดท้ายค่ะ Shop Your Style ค่ะ ให้คุณได้เห็นลุคของคุณทีเดียวทั้งหมด และเลือกที่ใช่ที่สุดสำหรับคุณค่ะ หลังจากที่เรากำหนดกลุ่ม Target เรียบร้อย เราก็จะมาดูกันค่ะว่า Market Size เป็นยังไงกันบ้าง 53,911 ล้านบาทนะคะ ก็คือมูลค่าซื้อขายเสื้อผ้าผู้หญิงทั้งหมดในตลาด โดยที่ 216 ล้านบาท ก็คือมูลค่าร้านค้าที่เป็น Early Adopter ของเรา และ 360 ล้านบาท ก็คือมูลค่าการช้อปปิ้งของกลุ่ม shopper ที่เราคาดหวังไว้ค่ะ รายได้หลักของเรานะคะ ก็จะมาจากการเก็บ transaction fee จากร้านค้าที่ 2% คิดเป็นรายได้ต่อปีก็จะอยู่ที่ประมาณ 4.32 ล้านบาท จากมูลค่าร้านค้าที่เราคาดหวังไว้ทั้งหมด 216 ล้านบาทค่ะ ต่อมาค่ะในส่วนของคู่แข่งของเรานะคะ ตอนนี้ก็มีผู้เล่นใหญ่ๆ ก็จะมี Shopee Lazada แต่ว่าทาง Shopee Lazada จะเป็นแพลตฟอร์มร้านค้าทั่วไป ถ้าเป็นร้านเสื้อผ้าโดยเฉพาะค่ะ ก็จะแบ่งออกเป็นออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ โดยร้านที่เน้นออฟไลน์ก็จะมีพวก SOS Camp แล้วก็ Matchbox ค่ะ ส่วนที่เป็นออนไลน์นะคะ ก็จะมี Zirango Shein ส่วน Pomelo ค่ะ ก็จะเป็นOmni Channel ค่ะ ส่วนร้านของเรานะคะ Try It On ค่ะ ก็คือเป็นร้านเสื้อผ้าเฉพาะ แต่จะมีความโดดเด่นในเรื่องของความสามารถในการลองออนไลน์ได้ แล้วก็มี Personal Stylist มาช่วยค่ะ ค่ะหน้านี้นะคะ ก็คือจะเป็นตัวอย่าง Demo Try It On ที่เราได้กับทางทีมได้ลองทำขึ้นมาค่ะ แล้วก็ด้านขวามือค่ะ จะเป็นตัวอย่างร้านค้าที่เราไปสัมภาษณ์ แล้วก็สนใจที่จะเข้าร่วมแพลตฟอร์มกับเราค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ คือเราก็จะทำตัว test mock up ขึ้นมาทั้งในฝั่งของผู้ขายแล้วก็ผู้ซื้อค่ะ โดยฝั่งผู้ขายคือเราอยากลอง test ดูว่าระยะเวลาในการที่ร้านค้าค่ะ input ข้อมูลเข้ามาในระบบของเราได้ระยะเวลาที่รวดเร็วกว่าการทำเองในร้านหรือเปล่าค่ะ ส่วนทางด้านของลูกค้านะคะ เราก็จะ test ดูว่าไซส์ที่เราจับ match ให้อะค่ะ ลูกค้ารู้สึกพึงพอใจ แล้วก็มั่นใจในการที่ใช้แอปพลิเคชันของเราหรือเปล่าค่ะ สุดท้ายค่ะก็คือเป็นทีมของเรานะคะค่ะท้ายค่ะ Be your own style try it on ขอบคุณค่ะ
ครับอันนี้คือนำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับจะเป็นช่วงตอบคำถามจากท่านคณะกรรมการนะครับ
ใช่ค่ะ
กรรมการจะเริ่มถามคำถามนะครับ แล้วก็เราจะเริ่มจับเวลาทันทีที่มีการถามคำถามแรกนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มได้เลยครับ
ค่ะขออนุญาตถามน้องเรื่องของการไปเก็บข้อมูลกับกลุ่มเป้าหมายอะค่ะ ตอนที่หนูไปเก็บข้อมูลหนูได้
ค่ะ
insight อะไรมาบ้างคะแล้วหนูปรับตัวยังไงจาก insight ที่ได้มา
คือเริ่มต้นนะคะจากการที่กลุ่มเราอะสนใจเรื่องนี้ก่อนเพราะว่าเราชอบช้อปปิ้งเสื้อผ้าออนไลน์จากนั้นเราก็ไปดูภาพรวมของตลาดค่ะว่าผลวิจัยออกมาเป็นแบบไหนบ้างแล้วก็พบว่ามันมีคนที่ไม่พอใจอะจำนวนเยอะมากตอนนี้เราก็เลยไป insight ด้วยการสอบถามข้อมูลที่สนใจการช้อปปิ้งเสื้อผ้าออนไลน์ค่ะว่าปัญหาหลักๆจากการซื้อเสื้อผ้าค่ะของเขาอะมีเรื่องอะไรบ้างค่ะแล้วเราก็จะเลือกแก้ปัญหาส่วนที่เป็น pain point ใหญ่ๆที่ common กับทุกๆคนค่ะ โดยสิ่งที่ได้นะคะก็คือจะเป็นเรื่องของ ไซส์ไม่พอดีเรื่องของการที่ไม่มั่นใจเวลาซื้อเสื้อผ้าออนไลน์ค่ะเพราะว่าไม่สามารถมองเห็นลุคของตัวเองก่อนแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องของคุณภาพของเสื้อผ้าที่สั่งมาค่ะ
หนูเลือกกลุ่มเป้าหมายยังไง persona แบบไหนคะ
กลุ่มเป้าหมายของหนูนะคะก็คือเป็นพวกวัยทำงานค่ะที่ชอบช้อปปิ้งเสื้อผ้าออนไลน์แล้วก็ชอบเดินทางท่องเที่ยวที่แบบจะชอบแต่งตัวแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าบ่อยๆค่ะใส่เสื้อผ้าไม่ซ้ำกันค่ะ
เพราะฉะนั้นกลุ่มลูกค้าของหนูก็คือกลุ่มที่เป็น favor fast fashion ถูกไหมคะ แล้วก็ range ราคาอยู่ใน
ใช่ใช่
ราคาที่แบบอาจจะ say พันต้นๆ ไม่เกิน อย่างนั้นปะ
ใช่ค่ะ
โอเค แล้วหนูไปสัมภาษณ์คนกลุ่มนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนที่มาทำ customer insight อะค่ะ
ใช่ค่ะคือตอนแรกเราก็ถามไปทั่วแล้วพอเราเจอปัญหาหลักๆค่ะเราก็เจาะลึกลงไปกับคนกลุ่มนี้โดยเฉพาะค่ะ
สัมภาษณ์ เยอะแค่ไหนคะคนกลุ่มที่หนูไปสัมภาษณ์
ที่คุยมาประมาณ50คนค่ะ
อืม แล้วคนกลุ่มนี้เขา
แล้วก็หนูมี จริงๆหนูมี
เชิญเชิญค่ะ
อ๋อคือจริงๆ หนูจะบอกว่าหนูจริงๆ หนูทำเป็น survey แบบเยอะๆ ด้วยประมาณ200-300คนค่ะ แล้วจากนั้นก็ค่อยไป insight สอบถามสัมภาษณ์เป็นรายบุคคลค่ะ ที่แบบตอนแรกคือหนูยังไม่มั่นใจว่าปัญหานี้เป็นปัญหาจริงๆ
อืม
หรือเปล่า ก็เลยลองทำออกมาเป็น survey ก่อน ก็คือตอนที่ทำ survey ค่ะ ก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มเนาะก็คือเป็นกลุ่มที่ไม่กล้าซื้อออนไลน์ ก็คือจะชอบซื้อออฟไลน์มากกว่า เพราะเขาแบบกลัวเรื่องคุณภาพ อยากลองใส่ดูเอง อยากจับเนื้อผ้าเอง แล้วก็กลุ่มที่เป็นออนไลน์ค่ะ พอหลังจากที่เราเห็นเอ้ยกลุ่มออนไลน์ที่เขามีปัญหาอันเนี้ยเยอะ หนูก็ค่อยลงไปสัมภาษณ์เป็นรายบุคคลอย่างที่หนูบอกค่ะ ประมาณ50คนค่ะ
ซึ่ง50คนน่ะเขา มีสัดส่วนของคนที่ willing to pay อยู่แค่ไหนคะ
จริงๆคือเขาบอกว่าเขาอยากลองดูก่อนค่ะว่าไอ้ที่ทำตัวแอปออกมาค่ะมันมีความมั่นใจได้ขนาดไหนแต่ว่าถ้าคือแบบถ้าความเชื่อมั่นมั่นใจได้เขาก็ไม่มีปัญหาในเรื่องของการจ่ายเงินค่ะ แล้วคือจริงๆแล้วเราไม่ได้เก็บที่ลูกค้าด้วยค่ะเราเก็บที่ร้านค้าค่ะ
โอเค
แต่คือเราแค่อยากให้ลูกค้าเข้ามาใช้ในแพลตฟอร์มเราเพราะถ้าลูกค้าไม่ใช้ร้านค้าก็ไม่มาค่ะ
อือหือ โอเค ถ้าอย่างนั้นก็ทำนองเดียวกันเนาะ เวลาเราทำแพลตฟอร์มที่มันมี two sided เนาะ มันก็จะมีฝั่งที่เป็น คนขายถูกไหมกับคนซื้อ โอเค หนูไปทำ survey คนซื้อแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่
ในฝั่ง survey คนขายอะค่ะ หนูได้ไปทำการบ้านด้วยปะคะ
ค่ะก็คือทางร้านค้าร้านเสื้อผ้าออนไลน์ค่ะหนูก็มีไปสัมภาษณ์มาแล้วก็ถามเขาว่าคือหนูอยากรู้ว่าสำหรับเขาอะมีปัญหาอะไรเพราะว่าถ้าเขาไม่มีปัญหาเขาก็คงไม่เห็นความจำเป็นของการที่จะมาใช้แพลตฟอร์มของหนูปัญหาหลักๆอะที่หนูเจอหลายๆร้านเลยค่ะส่วนใหญ่เลยถ้าทุกร้านเลยก็ได้ค่ะก็คือจะมีปัญหาในเรื่องของการ input ข้อมูลค่ะที่ต้องใส่รายละเอียดแล้วก็จริงๆก็จะมีปัญหาในเรื่องของการตอบคำถามของลูกค้าเพราะบางครั้งอะค่ะเวลาเขา input ข้อมูลไปแล้วค่ะลูกค้าก็ยังแชทมาถามเรื่องไซส์เรื่องเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้เพิ่มเติมอีกค่ะ แล้วเขาก็จะมีปัญหาเรื่องการรับคืนประมาณนี้ค่ะส่วนใหญ่ปัญหาของร้านค้าจะ
ซึ่งหนู
common กัน
ซึ่งแพลตฟอร์มเราแก้ pain เหล่านั้น
ใช่ค่ะก็คือแก้ให้ทั้งสองฝั่งค่ะ
โอเค ก็อันนี้ฝากเอาไว้เนาะเนื่องจากว่าการทำ two sided platform แบบนี้ค่ะแล้วเวลาหนูยิ่ง target paid customer คือฝั่งของร้านค้าค่ะ การเกณฑ์เขาขึ้นมาอยู่บนแพลตฟอร์มเนาะมันต้องมี benefit มากพอจริงๆ เพราะว่าอย่างที่บอกคือตอนเนี้ย Line เองก็ทำ Line Shopping ถูกไหมซึ่งเขาก็เกณฑ์ลูกค้าเอ้ยเกณฑ์ร้านค้าที่เป็นร้านค้าที่มีเรียกว่า quality ระดับหนึ่งเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าอยู่แล้ว ดังนั้นการที่หนูจะไป compete กับเขาถึงแม้ว่าโอเคเราอาจจะเริ่มจาก segment ที่เป็น fast fashion ก็ตาม มันก็ยากที่คนจะ switch แพลตฟอร์มที่มันมี community ที่ค่อนข้างเรียกว่า rich อยู่แล้วนะคะ อาจจะต้องไปลองดูว่า strategy อะไรที่หนูจะต้องไป plan เพื่อที่จะทำเรื่องของการ gain traction ขึ้นมาในระบบโดยเฉพาะฝั่งที่เป็นร้านค้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอต่อเลยนะคะ
ค่ะสวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ทราบตอนนี้stage ของการพัฒนาอยู่ตรงไหนแล้วคะ มีได้ไป test มีตัว prototype อะไรที่ไป test หรือยังคะ กับ potential customer ยังเอ่ย
ตอนนี้ก็คือทำเป็นตัว demo ขึ้นมาค่ะให้เวลาไปคุยกับลูกค้าค่ะจะได้ให้เขาเห็นภาพค่ะว่าวิธีการกรอกหรือทำออกมาเป็นแบบประมาณไหนค่ะอันนี้มีอยู่ค่ะ
ค่ะ แล้วที่เราได้ไป test กับลูกค้าเนี่ยค่ะ feedback เป็นยังไงบ้างคะ
คือจริงๆแล้วอ่ะคือเขาคือรูปลักษณ์อะค่ะมันยังไม่สวยมากแล้วก็คือยังไม่เป็นในรูปแบบของคนของเขาเป็นตัวของคนเขาจริงๆอะค่ะแต่ว่าถ้าถามว่าสามารถพัฒนาได้ไปถึงตรงนั้นอะเขาก็โอเคค่ะคือก็ชอบคอนเซปต์อยู่แล้วค่ะ
ค่ะคือก็เข้าใจว่าทางน้องเนี่ยนะคะ คือ pain point ที่จะต้องไป address เนี่ยก็ค่อนข้างชัดนะ แต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่ยากนะ อย่างที่บอกว่าคุณภาพไม่ตรงกับอะไรรูปที่โฆษณาหรือว่าเอาไปใส่แล้วไม่ได้อย่างเงี้ย ซึ่งการที่จะทำ virtual avatar อะไรอย่างเงี้ย ก็จริงๆมีคนพยายาม address ตรงนี้ค่อนข้างเยอะอะนะคะ แต่ก็ยังทำไม่ค่อยได้อะนะคะมันเป็นเรื่องของความคาดหวังของลูกค้ากับที่ให้ตรงนี้นะคะ ก็คงต้อง test ไปเรื่อยๆอะนะคะ
ได้ค่ะ
ในส่วนนี้ก็เรื่องของเทคโนโลยีใช่ไหม พวก
ใช่ปั้นโมเดลค่ะปั้นหุ่น
ต้องเข้ามาใช่ไหมคะส่วนหนึ่งแล้วก็อาจจะต้องไปดูตัว pain point ของลูกค้าตัว persona เขาเนี่ยนะคะเพราะลูกค้าแต่ละคนเนี่ยเวลาพูดถึง quality อย่างเงี้ยก็จะมีความคาดหวังที่แตกต่างกันใช่ไหมคะเพราะว่า ฟังดู
ค่ะ
น้องก็จะพูดถึงเรื่องคุณภาพไม่ตรงกับความคาดหวังอย่างเงี้ยบ่อยมากเลยนะคะอาจจะต้องไปเจาะตรงนี้ว่าเอ๊ะ บางคนเขาดู fitting ดูเรื่องของคุณภาพการตัดเย็บอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ตรงนี้ไม่แน่ใจได้ไป explore มากน้อยแค่ไหนนะคะคำว่าคุณภาพไม่ตรงกับความคาดหวังเนี่ยนะคะ ขอคำถามนิดนึงว่าคู่แข่งของเราได้ไปดูไหมคะว่า competitor หลักๆของเรา เป็นใครบ้างคะแล้วมี strategy ที่จะ หาจุดแข็งหาจุดต่างของเราตรงนี้ยังไงคะ
คือตอนนี้ที่ดูค่ะเห็น Lazada มีออกตัวแอปพลิเคชันใหม่ชื่อ Match Me ค่ะประมาณเดือนออกปีที่ปลายปีที่แล้วอะค่ะของเขาอะค่ะจะแก้ปัญหา pain point ในเรื่องของไซส์อย่างเดียวแต่ว่าคือเห็นวิธีการกรอกข้อมูลให้ข้อมูลก็จะ ค่อนข้างมีความยุ่งยากแต่ถามว่ามีความแม่นยำไหมก็คือแม่นยำสูงมากค่ะตอนนี้เหมือนว่าเขากำลังทดสอบอยู่ค่ะว่าคนให้ความสนใจกับเรื่องตรงนี้เยอะมากน้อยขนาดไหนค่ะแต่ความต่างของเรากับ Match Me ก็คือนอกจากที่เราจะแก้ปัญหาเรื่องไซส์อะค่ะ ก็คือเราจะเลือกใส่ให้แล้วเรายังมีเรื่องของตัวลูกค้าค่ะสามารถเห็นลุคของเขาในชุดชุดนั้นได้เลยค่ะ
ค่ะก็เป็นกำลังใจ
คือถ้าอย่างสมมติว่าของคอมมานโด ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเรียนเชิญกรรมการท่านอื่นค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับอยากจะถามนะครับทีมร่วมกันมานานหรือยังเนี่ยครับ
ประมาณ รู้จักกันมานานแล้วค่ะแต่เริ่มทำทีมประมาณปีที่แล้วค่ะ
ทีมใหญ่ไหมครับ
ไม่ค่ะสามคนค่ะแล้วก็มีอาจารย์
จำนวน how many people
สามคนค่ะ
ครับ full time เลยหรือเปล่าครับหรือยังไงครับ
อ๋อไม่ full time ค่ะ ยังไม่ full time ค่ะอาจารย์
โอเค โอเคครับ ครับนะครับเพียงแต่ว่าหาให้เจอหน่อยเพราะว่าเรื่องของ
ได้
เสื้อผ้านี่ผมว่าเป็น นะครับ แต่ปัญหาเราผมเห็นด้วยนะครับ เรื่องของการไม่ match เนี่ย ค่อนข้างเห็นด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ อย่าเพิ่งถอยง่ายๆ ต้องสู้ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะพี่ขออนุญาตเพิ่มเติมประเด็นที่เมื่อกี้เราคุยกันเนาะว่าในเรื่องของกลุ่มลูกค้าค่ะพี่กำลังดูส่วนตัวเนาะว่าพอโอเคพี่อาจจะใช่หนึ่งในtarget
ได้
group ที่หนูมองว่าจะเป็นคนที่ สนใจแพลตฟอร์มแบบนี้แต่สำหรับส่วนตัวพี่มองว่ากลุ่มที่เป็นผู้หญิง
ค่ะ
fast fashion costume เนี่ย มันเป็นดินแดนที่น่าสนใจแต่ยากที่จะเข้าถึง กลับกันถ้าหนูไป target กลุ่มที่เป็น hyper niche มากกว่าที่อาจจะมี pain ที่ชัดกว่าไม่รู้พี่ไม่รู้ว่าเป็นถ้าเป็นผู้ชาย หรือกลุ่มคนที่มีความสนใจเป็นแฟชั่นเหมือนกันแต่เป็นแฟชั่นที่แบบ
อ่า
เราสามารถ approach ได้ง่ายขึ้น ไม่กว้างเหมือนไปจับปลาในทะเลที่มันกว้างมากๆอะค่ะมันอาจจะทำให้หนูหา
อ่าค่ะ อ๋อค่ะ
insight ได้ง่ายแล้วก็พอเวลาตอบ solution ไปยังโจทย์กลุ่มนั้นนะคะมันอาจจะง่ายขึ้นยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าตอนนี้ผู้ชายทำงานก็แฟชั่นเขาก็ไม่ได้แบบว่าใส่ สไตล์เดิมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองอาจจะลองไป explore กลุ่มนี้เนี่ยพี่มองว่ามันเป็น hyper niche ที่น่าสนใจแล้วก็ไม่ค่อยมีคนจับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะหนูเคยสัมภาษณ์ลอง
ลองดูลองดู
หนูเคยลองสัมภาษณ์ของกลุ่มผู้ชายนะคะหนูก็ได้ข้อมูล insight มาว่าจริงๆอ่ะเขาอยากได้แบบอารมณ์ tailor-made มากเลยนะคะเพราะว่าเขาอะเป็นคนชอบแต่งตัวใช่แล้วเขาก็บอกว่าจริงๆอ่ะอยากได้แอปแบบเฉพาะแบบอย่างนี้เลยสามารถแบบปรับแต่งแก้ทรงหรืออะไรอย่างเงี้ยให้เขาเลยได้ไหมอะไรประมาณนั้นนะคะ
ใช่ ใช่ ซึ่งพี่มองว่ากลุ่มเนี้ยไม่มีใครยังไป address เขาเท่าไหร่นะไม่รู้พี่นาทีหนึ่งใน judge ของเราอาจจะให้ insight หนูได้หรือเปล่าถ้าคือผู้ชายอาจจะก็สไตล์เขาก็จะมีแบบกลุ่มที่เป็น casual เลยหรือกลุ่มที่เป็นแบบว่าเอ้ยอยากจะแบบ look good and look professional อย่างเงี้ยเออเขายังหาสิ่งที่ฟิตเขาไม่ได้
เออ
อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ่า
จริงๆจริงๆเรื่อง
นี่พี่ไม่แน่ใจ
ครับเรื่อง fitting นี่สำคัญมากครับแล้วก็จริงๆในตลาดตัดสูทอะไรเงี้ยครับคือ
ค่ะ
value ต่อการตัดสูทตัวหนึ่งอ่ะมันค่อนข้างสูงครับ
ค่ะ
อันเนี้ย
ค่ะ
อันนี้เห็นด้วยเลยครับว่าน้องแนะนำว่าให้หาตัวแบบ hyper niche ในตลาดเนี้ยครับ แล้วก็อาจจะเสริมนิดนึงว่าในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยเราอาจจะลองไปดูว่าถ้าตอนเนี้ยมือถือรุ่นใหม่ๆอะครับมันสามารถสแกนหุ่นคนเป็นแบบ
ได้ค่ะ
3D ได้อย่างเงี้ยครับ
คุยได้ใช่ค่ะ
เออเราก็อาจจะต้องเอาตัวเนี้ยไปใส่ว่าแบบเออแพลตฟอร์มของเราอ่ะมันสแกน ร่างกายเราได้อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ตลาดเนี้ยจริงๆมันมี opportunity ของตลาดมือสองด้วยคือสมมติว่า ถ้าเรา หุ่นมันจะมีคนที่หุ่นใกล้เราใช่ไหมครับแล้วเวลาเราซื้อขายเสื้อผ้ามือสองครับ ไอตัว user ก็สามารถขายเสื้อผ้ามือสองของเขาหรือว่าซื้อต่อจากคนอื่นที่หุ่นใกล้เราได้อะไรครับมันก็จะมี opportunity หลายหลายแบบนะครับ
ได้ค่ะ
นะคะตอนนี้พี่ก็โยน
หนูขอถาม
ลูกค้าโยนกลุ่มเป้าหมายจากผู้หญิงอย่างพี่ไปที่พี่นาทีละ
ค่ะ คือหนูถามนิดนึงได้ไหมคะพี่นาทีค่ะคืออยากรู้ว่าปกติผู้ชายตัดสูทบ่อยขนาดไหนอะคะ เพราะจริงๆหนูก็สนใจตลาดสูทกับชุดราตรีเหมือนกันค่ะเพราะว่าก็มีร้านค้าในมือพอสมควร
คือมันเป็นสินค้าจำเป็นนะครับเพราะว่าเวลาเราไปงานแต่งหรืองาน formal ครับยังไงมันก็ต้องตัดครับ
อืมค่ะเพราะหนูอยาก
ก็ไม่ได้บ่อยมากแต่ว่าถึงเวลามีงานมันก็ต้องใช้อะครับ
ต้องใช้อ่า
ครับ
ได้ค่ะ
คือ frequency อาจจะไม่เยอะแต่
ขอบคุณค่ะ
high value ลูก
น่าจะเยอะ ได้เพราะจริงๆหนูก็อยากไป connect กับทางร้านตัดสูทเหมือน
เห็นด้วยนะครับผมเห็นด้วยเพราะว่าจริงๆแล้ว จริงๆนอกจาก connect กับร้านตัดสูทแล้วก็กรุณาจริงๆแล้วอย่างตัวผมเองเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ดีไซน์เองหรอกครับ จะเป็นฝั่งภรรยาที่จะต้องดูแลเรื่องนี้แทนนี่ก็อาจจะเป็นอีก sector หนึ่งที่น่าสนใจนะครับคือหน้าที่
ได้
ของผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่ก็มันอาจจะชอบอย่างหนึ่งแต่ในที่สุดก็ไม่ได้ตัดสินใจเองหรอกครับมันจะมีคนตัดสินใจให้นี่ก็จะเป็นอีก target group นะครับที่อย่างที่ท่านอาจารย์หลิงว่าครับว่ากลุ่มนี้ ก็จะเป็นที่พร้อมใจ นะฮะแต่ว่าออกความเห็นอะไรมาก ครับฝากดูครับผมว่าน่าสนใจครับน่าสนใจนะครับ
ก็คือหนูต้องไป define ใช่หนูต้องไป define end user กับ define buyer อะค่ะ shopper อะ
ได้ค่ะ
คนซื้อไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ซื้อก็อาจจะมีความเป็นไปได้เหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ครับใช่ใช่
<laughs>
ได้ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ครับก็สำหรับช่วงการตอบคำถามก็จบลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านสำหรับคำถามและคำชี้แนะ และขอขอบคุณทีมผู้เข้าแข่งขันด้วยนะครับสำหรับการแข่งขัน IDE Competition 2021 นะครับ รอบ Final Explore Track ในช่วงเช้าวันนี้ก็สิ้นสุดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และช่วงบ่ายจะเป็นการแข่งขันของ Experiment Track ครับ ซึ่งหลังจาก จบการแข่งขันของ Experiment Track แล้วนะครับ ทุกทีมจะกลับมารับฟังประกาศผลรางวัลชนะเลิศพร้อมกันนะครับ ในเวลา 15:30 น.นะครับ ส่วนหลังจากนี้ก็พักผ่อนได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ